ด้วยดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เจิดจรัสนำทางฝันอันสดใส
ขอน้อมเกล้าน้อมชีวิตน้อมจิตใจ เป็นหนึ่งในศูนย์รวมใจคน TO BE
เพชรวิทยาคารขอปฏิญาณอย่างมุ่งมั่น จะทุ่มเทสานฝันพระทรงศรี
เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เก่งและดี
ณโอกาสนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองชัยภูมิเสาจิจูงแขนเจ้าเข้ามาเบิงชมรม TO BE NUMBER ONE เพชรวิทยาคารยังอยู่เจนเทินมันสิเศร้าได้จังใด พี่น้องเอ้ย
ชัยภูมิเรือและผ่านจักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบ่ไกลบ่ไกลชัยภูมิบ่ไกลบ่ไกลถ้านั่งรถไฟต้องไปต่อรถยนต์เครื่องบินก็บินมาวนบินมาวนตอนทำฝนเทียมบินมาวนตอนทำฝนเทียม ไปน้ำบ่อไปน้ำน้องบ่อเมื่อก็พอหน่าอยู่แท้ๆสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชัยภูมิเมืองผู้กล้าพญาแล
ชัยภูมิทิวทัศน์สวยรวยบ่ายไหลมีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวารวดี
สวัสดีท่านคณะกรรมการและชาว TO BE NUMBER ONE ทุกท่าน เรียนเชิญทุกท่านพบกับผลการดำเนินงาน ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคาร สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์โคตรสมบัติตำแหน่งประธานชมรมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิหัวหน้ารองประธานชมรมครับ
สวัสดีครับ ผมนายพักพงษ์ป้องสุวรรณหัวหน้าฝ่ายงานประชาสัมพันธ์ชมรมครับ
และกระผมนายพรประชาลาดการเลขานุการชมรมครับ
พวกเราทั้งสี่คนเป็นแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE เยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคาร
เราได้น้อมนำพระราชดำรัสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE
หลังจากนั้นเราได้มีการดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย โดยพวกเราพบว่ากิจกรรม TO BE Number One มีประโยชน์และมีความเหมาะสมกับพวกเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะพวกเราและเพื่อนอยู่ในวัยที่เสี่ยงต่อการหลงผิดกับสารเสพติดนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่เราเปิดชมรมอย่างเป็นทางการก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเรามีสมาชิก หนึ่งพันยี่สิบ คน แบ่งเป็นสมาชิกสามัญ เก้าร้อยหกสิบห้า คน สมาชิกสมทบ ห้าสิบห้า คน และเรายังได้จัดทำประวัติสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งมีข้อมูลและเบอร์โทรติดต่อของสมาชิกอีกด้วยครับ
แต่สมาชิกของพวกเราจะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะโดยพวกเรายังได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆ ทั้งในเขตชุมชนและนอกเขตชุมชน เพื่อหาสมาชิกใหม่ตลอด อีกทั้งยังมีการจัด การประชุมผู้ปกครองประจำปี โดยนำเอาเรื่อง To be number one มาเล่าให้กับผู้ปกครองได้รับทราบ พร้อมทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเป็นสมาชิกสมทบของทางชมรม เพื่อขยายเครือข่ายสู่ครอบครัว และสู่ชุมชนต่อไปนั่นเองค่ะ
ชมรมของเราได้สรรสร้างแต่สิ่งดีๆ สร้างตน สร้างคน เพื่อสร้างชาติ และพัฒนาตนให้พ้นจากสารเสพติดต่างๆ เราได้ดำเนินงานภายใต้โครงการของทางชมรม เรามีแบบแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน ทางการจัดกิจกรรมสนองตามหลักสามกภายใต้สามยอและสานต่อจนเกิดผล
จนเกิดผลกอที่หนึ่งคือกอกรรมการ
กอกรรมการ
แบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคณะกรรมการกิตติมศักดิ์โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเพชรภูเขียวและคณะครูผู้บริหารโรงเรียนเพชรวิทยาคารทุกท่านครับกลุ่มที่สองคณะกรรมการชมรมที่เหล่าสมาชิกทั้งหมดเป็นผู้คัดเลือกจากทุกระดับชั้นเรามีโครงสร้างการดำเนินงานที่ชัดเจนเรามีวาระการประชุมอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งและมีวาระดำรงตำแหน่งถึงสองปี
เราได้มอบหมายหน้าที่ให้ฝ่ายกองทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์พร้อมร่วมกันประชุมก่อนจัดกิจกรรม เรามีรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมและสรุปรายงานผลการประชุม สามารถตรวจสอบได้ครับ
ส่วนกอที่สองกอกองทุน
กองทุน
เรามีกองทุนหมุนเวียน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมีบัญชีรายรับรายจ่าย และสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของชมรม To be Number One โรงเรียนเพชรวิทยาคาร มีการเบิกจ่ายอย่างเป็นระบบ โดยผู้บริหารเบิกจ่ายร่วมกับเหรัญญิกของชมรม ก่อนการเบิกจ่ายต้องเสนอขอใช้งบประมาณกับคณะกรรมการที่ประชุมด้วยค่ะ
ส่วนกอที่สามคือกอกิจกรรม
กอกิจกรรม
เหล่าสมาชิกชมรม To be Number One ได้ดำเนินการอย่างหลากหลายตามสามยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
การรณรงค์การปลูกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพทางชมรมของพวกเรานั้นได้จัดกิจกรรมให้แก่เหล่าสมาชิกไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาและการกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย
ชมรมของเราได้มีคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์มีแฟนเพจ Facebook ชมรม To be Number One โรงเรียนเพชรวิทยาคาร มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยให้สมาชิกในชมรมร่วมเดินรณรงค์กับคนในชุมชน ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก นั่นคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกๆ ปีครับ
และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน เราได้มีการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมเป็นพิเศษเกี่ยวกับอาเซียนนั่นก็คือ
อาเซียนศึกษา สำหรับยุทธศาสตร์ที่สอง
ยุทธศาสตร์ที่สอง
การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิก เรามีศูนย์เพื่อนใจ To be number one จัดกิจกรรมตามกรอบแนวความคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเชื่อมโยงข้อมูลโดยผู้จัดการศูนย์และอาสาสมัครศูนย์เก็บสถิติผู้เข้าใช้บริการ กรณีที่ไม่กล้าปรึกษาแกนนำสมาชิกสามารถส่งจดหมาย หรือโทรศัพท์ติดต่อภายในศูนย์ อีกทางนี้แกนนำยังได้เข้าร่วมอบรมเรื่องยาเสพติดโรคเอดส์การป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนพร้อมทั้งให้คำปรึกษาทางด้านการเรียนครอบครัวและความรักความรักความรักค่ะ
และเรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้น เป็นการสุ่มต สมาชิกเพื่อหายาเสพติด ผลปรากฏว่าชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคารของเรา ไม่มีนักเรียนคนใดที่ติดสารเสพติดประเภทให้โทษร้ายแรงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเราจึงได้หันมาให้ความสนใจกับกลุ่มนักเรียนที่ติดบุหรี่ ผลปรากฏว่ามีนักเรียนจำนวนหนึ่งที่ติดบุหรี่คิดเป็นร้อยละห้าของจำนวนนักเรียนทั้งหมด จึงนำไปสู่การจัดกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือกิจกรรม
คุณธรรมนำ TO BE เราได้นิมนต์พระมารับบิณฑบาตในวันสำคัญต่างๆ จัดเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ โดยให้สมาชิกได้ฝึกทักษะทางด้านวิชาการดนตรีและกีฬาครับสำหรับยุทธศาสตร์ที่ สาม
ยุทธศาสตร์ที่สาม
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ ชมรมของเราได้มีวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิที่เป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ต้นแบบให้กับพวกเราครับ
และนอกจากนี้นะครับเรายังได้ไปสร้างเครือข่ายใหม่ในหมู่ผู้ปกครองของเหล่าสมาชิก โดยพวกเราได้ไปให้ความรู้แนะนำเกี่ยวกับ TO BE NUMBER ONE ให้ผู้ปกครองได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับ TO BE NUMBER ONE มากขึ้น โดยได้มีคณะครูผู้บริหารโรงเรียนเพชรวิทยาคารของพวกเรานั้น ได้ติดตามผลการทำงานของเราอย่างใกล้ชิด ได้สร้างตามความพึงพอใจให้แก่เหล่าสมาชิก และผู้ปกครองในระดับดีเยี่ยม ทุกคนสุขสำราญใจกับรางวัลและภาคภูมิใจ จากการที่ชมรม TO BE ของเรานั้น ได้ไปสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศทำให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทการแสดงจากอำเภอภูเขียว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขั้นพื้นฐานจากจังหวัดชัยภูมิ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทสถานศึกษาดีเด่นจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
ชนะเลิศ
เท่านั้นยังไม่พอสมาชิกของพวกเรายังมีความสามารถที่หลากหลาย โดยเฉพาะความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล สมาชิกของพวกเรานั้นได้ไปสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่ชมรมโรงเรียนของพวกเราไว้อย่างคับคั่งกันเลยทีเดียว
และสิ่งที่เป็นเหนือความภาคภูมิใจของพวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคารเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ การที่พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยทูลกระหม่อมหญิงได้เสด็จเป็นประธานเปิดศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ซึ่งโรงเรียนเพชรวิทยาคารของพวกเราได้นำพวกเราชาว TO BE เข้าเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เกือบถึง ห้าร้อย คน
ห้าร้อย คน
นอกจากนี้พวกเรายังได้มีโอกาสเข้าร่วมคอนเสิร์ต TO BE NUMBER ONE ของทูลกระหม่อมหญิงในวันเดียวกันอีกด้วย
โชคของฉัน
และการที่เราได้เป็นสมาชิกของชมรม TO BE NUMBER ONE ทำให้พวกเราสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ห่างไกลจากยาเสพติดได้ด้วยค่ะ
พวกเราสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ขอสัญญาว่า
เราจะดำเนินงานตามพระประสงค์เป็นเยาวชนที่ดีมีคุณค่าเดินตามความฝันและเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสวัสดีค่ะ